นี่ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเก็บ หอยโข่งนานะครับ ตัวนี้คือหอยโข่งนานะครับ ผมฟาร์มดัชนีนะครับ ผมนี่เห็นไหมพี่น้องอ้างามแต่พี่น้องไข่ฮะ จะจะเลยครับนี่อ่ะเลี้ยวหน้ามาดูหน่อยดัชนี
ลูกค้าเมืองเลยหรือเปล่าเนี่ย
ลูกค้าเมืองเลยสั่งนะครับเห็นไหมนี่นี่
สามร้อยบาท
นี่สามร้อยนะครับ
นี่ไงแม่มันนอนเองแม่ง หรือว่าลงน้ำดีไหม
นี่ครับพี่น้อง ครับดูเลยครับ การเก็บ นี่คือโอเคเอาลงน้ำเลย
ไปให้แม่มันกินก่อน
เออโอเคครับนี่พี่น้องนี่ดูเลยครับผม นี่คือ
รังใหญ่มาก
อ๋อสุดยอดครับนี่นี่นี่ โอเคเลยครับ คือโปนาโข่งนานะครับ นี่ไม่ใช่โข่งใต้นะครับ นี่เป็นโข่งนาของแท้ครับ
นี่นี่นี่อันนี้ยิ่งสวย
ตัวนี้โอเคนี่ครับอ๋อเยอะเลยครับเยอะเลยนี่พี่น้องนี่ดูเลยนี่
เนี่ยเนี่ย ในรูเลย
อันนี้โข่งนานะครับ ใครคิดจะเลี้ยงนะครับ ผมถามแต่อ๋อสวยเลยตัวนี้ ก็งามแท้ เอา
ใหญ่
รังใหญ่นะครับ ตัวนี้รังหนึ่งเท่าไหร่นะเจ็ดสิบ
หก
ตัวนี้เล็กลงมานิดหนึ่งตัวนี้ตัวเล็ก
ตัวเล็กเอาไหม
เอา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 เลยเอาเลยนะครับ
จะไปดูทางนั้นก่อน
ตัวนี้เก็บไลฟ์สดให้ดูนะครับนี่ถ่ายวิดีโอให้ดูเลยครับเรามาเก็บจะๆเลย
เดี๋ยว เอาไว้นี่ก่อนอันนี้ก็มีเลยนี่
อืมเยอะเลย รู้แหละคุณมันไข่นะพอปิ้งสปริงเกอร์นี่คือ
เออเราเปิดน้ำมัน
เปิดน้ำมันเราฝนตกครับ นี่พี่น้องนี่
มันโดนหลอกนะคะ
อืมนี่ครับพี่น้องเก็บเลยนะครับนี่ นี่ครับพี่น้องนี่เอาเลยโอเคโอเคใกล้จะฟักแล้ว
อันนี้ก็จะฟักแล้ว
จัดไปพี่น้องจัดไป อันนี้หอยโข่งนานะครับ สนใจทักได้นะครับ เมืองเลยสั่งมามาเก็บสดๆให้ได้พี่น้องเด้อรอรับเลยเด้อ ทางเมืองเลย
เล็กๆก็เอาไว้ฟักอยู่
ทางเมืองเลยนะครับ นี่นี่นี่ นี่พี่น้องนี่ดูจ้าๆเลย
ไว้ฟักอันนี้นะ
ครับครับพี่น้องนี่มันไหนมีต่อเข้าเฟื่องครับ
มันเยอะอยู่
นี่ครับพี่น้อง เอาเฟื่องปกให้มันเลยบาท
อยู่ทางนู้นก็มีไข่ใส่กำแพงก็มี
นี่ ไข่เยอะไข่เยอะครับพี่น้องไข่เยอะครับอันนี้คือโปนาโข่งนานะครับ ใครสนใจก็ทักมาถามได้ครับผม
ตรงนี้ไอ้เก็บเลยปะ
ตัวนั้นมันเสร็จมันขึ้นมานอนทำเบ้า นี่พี่น้องนี่
ตรงนี้มันไข่ใส่กำแพงเห็นยัง
แต่กำแพงก็มีพี่น้องเราเลี้ยงแบบสมบูรณ์มากๆเลยครับนี่โข่งนาครับนี่นี่เห็นไหม
ไข่ใส่อิฐบล็อก
นี่ครับพี่น้องดูเลยครับ นี่คือดัชนีฟาร์ม ใครบอกว่าเลี้ยงไม่ได้นะครับมาถามได้เลยนะครับมาดูจ่าๆกับตาครับ
ใส่อิฐบล็อกเลยเห็นไหมนะในอิฐบล็อก
นี่พี่น้องไข่จริงๆเลยพี่น้องนี่เห็นไหมนี่ นี่พี่น้องนี่เห็นนี่ไข่นี่โข่งนานะครับนี่คือโข่งนาครับไข่ใส่อิฐเลย ถือว่าฟาร์มสมบูรณ์มากๆตัวที่มันขึ้นมานอนนะมันมันถูกสปริงเกอร์แล้วทีนี้มันมันมันรู้ว่าฝนตกนะพี่น้อง
มันเราต้องหลอกมันนะ
มันก็เลยไข่ครับ
ต้องสร้างธรรมชาติให้มัน
ทางธรรมชาติให้มันดีๆนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งโลดจ้าๆครับ
น้ำท่วมอ๋อ
อ๋อ อ๋อพี่น้องนี่เบิ้งเลยครับนี่
เปียกน้ำแล้วนี่
อือหือ
เนี่ย
ต่อเอาแม่มันลงเนี่ย
ไปหากินไปคุณแม่
อ๋อลงน้ำไปเลย
เหนื่อยไหม
นี่ครับพี่น้องนี่ดูเลยครับ ลังหนึ่งเจ็ดสิบบาทนะครับนี่คือทำได้ครับผมสำเร็จมากๆเก็บไม่หวั่นไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ รู้แล้วครับว่าเลี้ยงยังไงนะครับมาดูได้เลยหูแหละคุณ
ครบแล้วเนี่ย
เอามาปุ๊บเนี่ยเอาหุ่นเทิงไว้ปิ้งซีบิงเกอร์เข้ามาแล้วไข่เลย
อืม
ถือว่าสมบูรณ์เลยอ่ะขอบคุณมากครับแค่นี้ได้พี่น้องเด้อเก็บไข่ก่อนครับมันหลาย
โอ้เยอะมากเลยตรงนี้
เยอะแยะเออเยอะแยะไหม
วันนี้จะเอาขึ้นไว้โพนนิดนึงเนี่ย
อ๋อต้อง
มันท่วมน้ำอ๋อ
น้ำท่วมแล้วเต็มไปหมดเลยทีนี้ไข่หอยโข่งนานะครับพี่น้อง
ไม่ได้มาดูสักทีนะเนี่ย
ไม่ได้นานๆมาดูแล้วมันไข่ออกมาเลยนี่พี่น้องนี่เห็นไหม
ต้องเอาเก็บมันจะจมน้ำมันเน่านะเนี่ย
อือหือ
เดี๋ยวเอาขึ้นไว้
อืมเห็นเลย
โพนดีกว่าเนี่ย
นี่ครับพี่น้องครับดูเลยครับนี่คือ หอยโข่งนานะครับไม่ใช่โข่งใต้ครับโข่งใต้จะเป็นออกสีออกน้ำตาล แต่โข่งนาบ้านเรานี่ออกสีขาวๆนะครับ
เนี่ย
อืมรู้เลยครับรู้เลย
เยอะอันนี้นะ
เดี๋ยวดูอีกเลยนะครับเดี๋ยวจัดให้อีกก่อน อือหือ นี่ครับพี่น้องดูเลยครับดูเลยนี่คือของแท้ครับเฮ้ยพอเอ็นแบบนี้เลยนะคุณเนาะ ถ้าก็ปูพออ้อแล้วสะ งูแหละ
บ่ออกเลยเนาะเราเอาไว้ทำอะไรอย่าง
ครับครับเอาแค่นี้ก่อนได้พี่น้องเด้อครับผม
โอเค ทำ